สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องดูฮี Channel ครับหลังจากที่ไปส่งโควิดมาแล้วอันนี้คือรถตู้ศิลปินเฮานะครับขั้นนี้เนี่ยเฮาก็ได้นำเลียนรับพี่น้องที่ติดเชื้อกลับมารักษายังภูมิลำเนาบ้านเกิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ตอนนี้นะครับก็คือยอดติดเชื้อเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับคนรักษาหายเยอะแล้วในกรุงเทพก็มีเตียงเพียงพอที่จะรักษา เราก็จึงหยุดการรับส่งไว้นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาดนนะครับสิพาพี่น้องมาเอารถแห่ไปเตรียมครับเพราะว่าตอนนี้นะครับรถแห่เรากำลังที่จะมีงานแล้วครับก็คืองานฟรี <laughs> แก้วนะครับงานผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขอมาคันบ่แม่นงานผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้เล่นครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิเอารถตู้จอดไว้นี่แล้วก็เขาสิเอารถแห่ไปเฮ็ดนะครับนี่คือรถตู้นะครับอันนี้เป็นรถตู้ส่วนตัวผมนะครับผมเอามารับส่งพี่น้องโควิด -19 ตลอดระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาผมช่วยไปทั้งหมดเกือบพันกว่าคนนะครับกลับมารักษายังภูมิลำเนาบ้านเกิดฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรถแห่วันนี้ดูรถตู้ก่อนนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นสติกเกอร์อันนี้ก็ไฟนะครับเฉพาะเฮ็ดรถนี่เบิดไปแสนกว่าบาทครับพี่น้องเพราะว่าไฟเนี่ยคือเป็นไฟอเมริกานะครับอเมริกาลสินนะครับไก่กระคอนแก่นแล้วมาเบิ้งไฟหน่อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเพราะว่าในโกดังรถแห่เราเนี่ย รถแห่เราไม่สามารถที่จะเข้าได้ครับเพราะว่ามันติดหล่มนะครับนอกจากติดไฟแนนซ์แล้วยังติดหล่มอีกนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูรถตู้ก่อนเข้าไปดูรถแห่นะครับ ก็เลยเอารถแห่มาฝากเพิ่นไว้อยู่นี่นะครับอยู่โกดังที่เพิ่นเป็นปูนซีเมนต์นะครับผม อันนี้ก็คือภายในครับ เราลอกเบาะซีลออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า หยุดรับส่งนะครับหยุดรับส่งก็คือ ต่อจากนี้ถ้ามันมีคนติดเชื้ออีกผมก็จะเอารถคันนี้รับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกตอนนี้คือรถพังหมดเลยครับ ช่วงล่างโช้คก็ดีอะไรพังหมดเลยนะครับตลอดระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เฮากับได้ซอยคนนะครับซอยคนที่เขาทุกข์เขายากมากกว่าเฮาได้ซอยเหลือชีวิตเขานะครับผมหลายคนก็กลับมาตอบแทนคุณหลายคนก็กลับมาขอบคุณนี่ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับและก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีแล้วก็ให้ไปสู้ต่อนะครับผมนะครับนี่ก็คือ รถที่ผมเห็นมาเบิ้งครับ นะครับขั้นแรกเลยก็คือกั้นไว้นะครับ กั้นระหว่างห้องโดยสาร กับคนขับนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับข้างบนก็เป็นไฟครับผมไฟโค้ด3นะครับ ผมไม่รู้ว่าในตลาดราคาเท่าไหร่แต่ผมไปติดมานี่75,000นะครับนี่75,000ครับพี่น้องนี่ครับ ก็พร้อมเสียงสัญญาณไซเรน นะครับในนี้ก็จะกั้นระหว่างคนขับรถนะครับผมกั้นระหว่างคนขับรถแล้วก็ผู้ติดเชื้อ นะครับผมเพื่อป้องกันเชื้อนะครับ นะครับอันนี้คือเอามาบริการประชาชนฟรี นะครับในฐานะที่เขาเป็นคนดัง เป็นคนสาธารณะนะครับผมเรามีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบแทนคุณประชาชน กลับไปคืน เดี๋ยวมื้อนี้วอมากปากเปียกค่อยเสียครับเหม็น สิพาพี่น้องเอารถแห่ เอาไปเฮ็ดครับเพราะว่าผมฝากรถแห่ไว้มาเบิ่งครับผม ฝากรถแห่ไว้กับโกดังอันร้านขายวัสดุก่อสร้างของท่านผู้ใหญ่ไก่นะครับมื้อนี้เขาฝากไว้ ที่ฝากไว้ก็เพราะว่าเมื่อวานก่อนผมเอารถออกจากโกดังนะครับเพราะว่ารถแห่ไม่ได้ออกงานเลยประมาณ เดือนนี้เข้าเดือนที่4เดือนที่5นะครับผม ก็ปรากฏว่าเราลาดพื้นก็คือลาดพื้นในโกดังจอดอะ เป็นซีเมนต์แต่ข้างนอกมันเป็นยังเป็นดินอยู่นะครับก็เลยทำให้รถมันหล่มนะครับเกือบล่มครับผม เกือบไม่ได้ซื้อรถใหม่นะครับมันล่มนะครับติดลมอยู่2ครั้งก็ต้องเอารถแมคโครเอารถ10ล้ออะไรมาลากออกนะครับแต่ลากออกเสร็จปัญหาก็คือเอามาจอดไว้ ปัญหาคือนี่ครับหนากระจังมันเพิ่งออกครับผม นะครับมันเพิ่งออกผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าสมมุติว่า รถเนี่ยได้รับความเสียหายแค่เล็กๆน้อยๆหรือว่ามีรอยบุบผมจะรีบเอารถไปทำทันทีเลยนะครับก็เมื่อวานนี้มันกระเจิงมันพังออกก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปซ่อมนะครับผมแล้วก็จะไปเช็คดอกไปเช็คลำโพงนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับงานนะครับผมก่อนที่จะไปเอารถออกไปใส่แบตเตอรี่ก่อนครับผมมาดูครับ อันนี้คือรถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับผม นะครับเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ก่อนบอสันเดี๋ยวมันสีสตาร์ทบติดครับผมเดี๋ยวผมก็จะขับเองนะครับ เสียงยังวะ เสียงเหมือนอันนี้เลย มันต้องถอดแบตเตอรี่ครับเพราะว่า เหมือนไฟมันลงกาวนะครับผมมันเฮ็ดให้แบตเสื่อมเนาะครับเนาะเดี๋ยวกะสิเดี๋ยวผมเลื่อนรถออกก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเอารถไปเฮ็ดน้ำกันนะครับมัน เอาหลีกด้วยครับตากล้องก็ไม่อยากขี่แตก แก้ว เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเอาม้วนผ่าขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าเขากันศาสตร์ไว้นะครับมาเบิ่งความเสียหายครับ เมื่อวานนี้ จมไปครึ่งล้อเลยนะครับต้องใส่รถ10 ล้อลากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ ด้วยความที่มันเป็นสลิงนะครับมันก็ทำให้ข้างหลังมันเงงต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ ต้องไปเช็คดอกเช็คลำโพงว่ามันขาดไหมเพราะว่าเราไม่ได้รับงานมาหลายเดือนแล้วนะครับบ่ได้รับงานหลายเดือนนะครับผมมาเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นไปม้วนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปม้วนผ้ากันครับพี่น้องไปขึ้นไปม้วนผ้าด้วยกันครับอันนี้ก็คือห้อง power นะครับหรือว่าห้อง อุปกรณ์ควบคุมเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมมา โอ้บ่ได้ทำความสะอาดครับข้าแต่ไปฉี่ <laughs> แก้วนะครับข้าแต่โควิดนี่แหละครับผมความสะอาดกับบริเหตุรถกับเก่ารถกับห้างงานกับบ่มีนะครับ โอ้สั่นสอง เอามาตากล้องมาพอวี่ เป็นยังไงล่ะ
เออ
อันนี้ก็นักร้องประจำรถแห่ผมนะครับฝากน้องมอดกาฬสินธุ์นำนะครับผม
กับ
อ้าวก่อนสิเป็นนักร้องกัน
ต้องหูจัก
เป็นคน ก็หูจักเอาอันนี้ขึ้นซะก่อน
จักก่อน มองได้เป็นมองไหน
เอาเบิ่งไอสิสอน เฮาต้อง ก่อนอื่นกันสิสอนให้คนอื่นเรียนเฮาต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่งก่อน นะครับผมต้องม้วนผ้าขึ้นอันนี้คือการศาสตร์เด้ การศาสตร์นะครับ
รถคันนี้เสียวศาสตร์ขึ้นบ่ได้
ไปนะ
เพราะมีกันศาสตร์นี่วะ
อ๋อลืมไปเขาบ่ได้ม้วนบนนี้ <laughs> ห้าขวบนะครับเขาดึงเอาครับอันนี้ นี่ นะครับกันศาสตร์ ปาดขี้ฝุ่นหลายแห่ง เราต้องไปเฮ็ดความสะอาดอีกนะครับ มัดไว้ก่อน ไปเฮ็ดความสะอาดไปเตรียมความพร้อม ในการออกงาน ใช่ล่ะ เดี๋ยว ส่วนมากผมก็สิเฮ็ดเองเบิดนะครับ ตั้งแต่ขับรถ ร้องเพลง คือปกติเขาก็มาขับรถอยู่แล้ว ที่เฮ็ดเองนะบ่ได้หยังดอกครับ บ่มีเงินจ้าง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็สิมาดึงทั้งพี่เดี๋ยวก่อนดึงทั้งพี่เขาก็ต้องเอาอันนี้ขึ้นซะก่อน มาดึงนี่ก่อน กองก็ต้องซื้อใหม่เด้อครับนี่ กองก็ต้องซื้อใหม่พี่น้องเดี๋ยวก็ต้อง เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ รับสมัครนะครับผมนักดนตรี นะครับรับสมัครวงดนตรีท่านไหนที่ยังไม่มีงานไม่มีสังกัดนะครับ ไม่มีงานไม่มีสังกัดสามารถเล่นดนตรีได้สามารถมีวงเป็นของตัวเอง ยังไม่มีงานนะครับเปิดฤดูกาลมายังไม่มีงานยังไม่มีวง หรือยังไม่มีรถแห่ไปประจำมาสมัครกับผมเลย นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มให้น้องมอสกาฬสินธุ์เป็นคนเปิดออดิชั่นนะครับ เดี๋ยวให้น้องมอสกาฬสินธุ์เป็นคน เปิดออดิชั่นสำหรับนักร้องที่ อยากจะมาร่วมงานกับซองดูฮีนี่เบิงมันจอดไว้โดนครับ มันเก่าเบิดล่ะ เดี๋ยวผมสิซื้อใหม่เลยนะครับ ผู้ใดมาเป็นมือกลอง เดี๋ยวผมสิซื้อกลองให้ใหม่ นะครับหาดูครับ มันต้องเอาไปทำความสะอาดไปเคลียร์รถไปหลายอย่างนะครับ ไปเคลียร์รถไปปูพรมใหม่ไปเตรียมความพร้อม จอดมาบักหลายเป็นสิเป็นปีล่ะนะครับ ย้อนเศรษฐกิจนี่แหละครับผม มันแย่นะครับย้อนโรคโควิด ผมลงทุนไปนี่ สิบ3 ล้านบาทแล้ววันนี้ นะครับ โอเคนะครับผม รถแห่คันนี้ก็สิมีน้องมอสกาฬสินธุ์เป็นนักร้องประจำเนาะครับ มีน้องมอสกาฬสินธุ์เป็นนักร้องประจำนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ผมก็จะเปิดออดิชั่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมงานกับผมก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ เร็วๆนี้มาอยู่กับผม ผมมีบ้านให้อยู่ มีห้องให้อยู่นะครับ มีรถให้ใช้รถตู้นะครับรถตู้ประจำวง นะครับ ผมมาอยู่กับผมร่วมงานกันแล้วก็สร้างผลงานศิลป์ให้พี่น้องได้ม่วนซื่นโอเคครับขออนุญาตไปขับรถ ส่วนมากรถแห่ซื้อมาบ่มีหยังครับ <laughs> มีแต่ซ่อม <laughs> ไอ้แก้ว